ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel HambyBear นะครับ ผมว่ามันถึงเวลาอันสมควรแล้วล่ะครับ ที่เราจะมาทำความรู้จักกับด่านยอดนิยมในจักรวาลของ Backroom ด่านนี้ จะให้พูดว่ามันเป็นทั้งด่านที่หลายๆคนรัก และหลายๆคนอาจจะเกลียดไปเลย ก็คงไม่เกินจริงครับ กับด่านที่มีชื่อว่า Level Fun นั่นเอง โดยผมจะขอแบ่งคลิปนี้เป็น สอง part นะ โดยใน part แรกเนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับ Level Fun แล้วก็ Entity ยอดนิยมอย่างเจ้า Partygoers กัน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มจากตัวด่าน Level Fun กันก่อนเลย ทุกคนที่ติดตาม Backroom มานะครับ ก็น่าจะคุ้นหูกับชื่อ Level Fun เป็นอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นนะคำอธิบายของด่านนี้กลับสั้นมากๆครับ Level Fun เนี่ยจะเป็นด่านที่สนุกที่สุดแล้วในจักรวาล Backroom มันจะมีลักษณะเป็นห้องโถงงานปาร์ตี้มากมาย ไร้จุดสิ้นสุด เดินไปทางไหนก็เจอแต่อุปกรณ์งานปาร์ตี้ มันจะมีของกินวางเรียงรายมากมาย ทั้งเค้ก คุกกี้ ไอศครีม แฮมเบอร์เกอร์ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำอัลมอนด์นั่นเองครับ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยจะได้รับความสนุกสนานกันอย่างสุดๆ แต่ก็อย่าไปทำให้เจ้าของงานโกรธเข้าให้ละ แล้วทุกอย่างก็จะโอเคเองครับ มันจะมีอะไรให้ทำมากมายเลยนะ เช่น เล่นกับ Entity ในด่านนี้ หรือก็คือ Partygoers นั่นเอง พวกมันเป็น Entity ที่ใจดีที่สุดในจักรวาล Backroom คนอื่นๆเนี่ยมักจะชอบใส่ร้ายพวกมัน ทำให้พวกมันดูเหมือนเป็นผู้ร้ายในสายตาคนอื่นๆ แต่ความเป็นจริงแล้ว พวกมันก็แค่อยากโอบกอดคุณเท่านั้นเองครับ นอกจากนี้มันยังมีบ่อลูกบอลให้คุณเล่นอีกด้วยนะ อย่างจะตู้เกมต่างๆ หรือว่าเป็นการแสดงโชว์ของหุ่นยนต์ Animatronic อีก บอกแล้วว่ามีอะไรให้ทำเยอะเลย มาพูดถึง Entity กันบ้างดีกว่า ในด่านนี้นะครับจะมี Entity อยู่ สอง ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือ Partygoers แล้วก็ Party Host โดยที่ Partygoers นะครับจะเป็น Entity ที่ปลอดภัยที่สุดใน Backroom พวกมันจะพยายามชักชวนผู้คนให้เข้ามายังด่านนี้เพื่อมาสนุกด้วยกัน พวกมันมีความสามารถในการ noclip และรู้วิธีขุดอุโมงค์ควอนตัมหรือว่า Quantum Tunneling อีกด้วยนะ ส่วน Party Host เนี่ยก็ตามชื่อเลยครับ พวกเขาเป็นเจ้าของงานปาร์ตี้นี้ Party Host จะคอยสอดส่องดูแล เพื่อให้แน่ใจว่าเหล่า Partygoers จะออกไปสนุกกับทุกๆคน แต่ก็อย่างที่บอกนะ อย่าพยายามทำให้เขาโกรธ โอเคไหม มาต่อกันที่ชุมชนและด่านหน้าประจำ Level Fun กันบ้าง มันก็จะมีอยู่หนึ่งชุมชนนะ นั่นก็คือ The Party ซึ่งมันก็คือกลุ่มของ Partygoers นั่นแหละ พวกมันจะเป็นมิตร และพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนสิ่งของกับคุณด้วยนะ ในเรื่องของทางเข้าออกจากด่าน Level Fun นะครับ เริ่มกันที่ทางเข้านะ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปด่านที่หนึ่งนะ ว่าคุณสามารถ noclip จากบนเพดานของด่านที่หนึ่ง เพื่อมายัง Level Fun ได้ ทางเข้าอื่นๆก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณพบเห็น confetti ในหน้าต่างบานไหนก็ตามของด่านที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หรือด่านที่ ห้าร้ ร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นคือสัญญาณของ Partygoers ที่กำลังจัดงานปาร์ตี้กันอยู่ครับ ไปร่วมสนุกกันได้ และประตูบางบานในด่านที่ หนึ่งจุดห้า ก็สามารถพาคุณมายัง Level Fun ได้ ส่วนในเรื่องของทางออกนะครับ ทำไมอ่ะ ทำไมคุณถึงอยากออกไปจากสถานที่ที่แสนสนุกสนานแบบนี้กัน นั่นก็เพราะว่าเรื่องทุกอย่างที่เล่ามาเป็นเรื่องโกหกจาก The Partygoers นั่นเอง ด้วยเหตุผลบางประการ The Partygoers สามารถแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับพวกมันและด่าน Level Fun ได้ โดยเจ้าหน้าที่ของกลุ่มเมกก็ได้ออกมาเตือนผู้ที่อ่านข้อมูลเหล่านี้ว่ามันไม่มีความปลอดภัยและความมั่นคงใดๆทั้งนั้น พวก Partygoers มันชั่วร้าย อย่าเชื่อในสิ่งที่ Partygoers พร่ำบอกว่าพวกมันเป็น Entity ที่ดี พวกมันทำลายหน้าข้อมูลของด่าน Level Fun เพื่อทำให้ด่านนี้ดูเหมือนว่าจะปลอดภัย ทั้งที่จริงๆแล้วเปล่าเลยครับ Level Fun เป็นอะไรที่เลวร้ายมากๆ จงออกจากด่านนั้นให้ไวที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ และอาหารที่คุณเห็นภายในด่านเนี่ย จริงๆมันสามารถที่จะบริโภคได้นะครับ แต่ก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่า อาหารพวกนี้มันทำมาจากเนื้อของมนุษย์ และรสชาติของมันก็น่าผะอืดผะอมมากๆด้วยครับ วิธีออกจากด่าน Level Fun ก็จะมีอยู่หลายทางนะครับ อย่างเช่น หนึ่งครับ เข้ามาทางไหนก็ใช้ทางนั้นนั่นแหละออกไป หรือการ noclip ทะลุตัว Partygoers ก็จะพาคุณกลับไปยังด่านที่ศูนย์ และการเดินเข้าไปใน Level Fun ลึกขึ้นเรื่อยๆ ไปยังพื้นที่ที่มืดมิด จะพาคุณไปยังด่าน The After Party ได้ แล้วด่าน After Party มันคืออะไรกันนะ ด่าน After Party นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นด่าน Level Fun ในเวอร์ชันที่ถูกทิ้งร้าง เต็มไปด้วยเศษลูกโป่งที่แตก และเค้กวันเกิดที่ถูกทุบเละเทะรอบด่าน และเราไม่แนะนำให้คุณกินเค้กเหล่านี้เป็นอันขาด หรือแม้แต่แตะต้องก็ห้ามเด็ดขาดครับ เพราะถ้าหากคุณกินเค้กเหล่านี้เข้าไป มันจะส่งผลแบบเดียวกันกับเวลาที่คุณกิน Liquid Pain เลย จำนวน Partygoers ในด่านนี้จะค่อนข้างน้อยครับ และน้อยคนมากที่จะสามารถเข้ามายังด่านนี้ได้ แต่ถึงอย่างนั้น Partygoers ทุกตัวในนี้จะเป็นศัตรูต่อคุณ เพราะพวกมันจะคิดว่าการที่คุณมายังด่านนี้ มันแปลว่าคุณลืมวันเกิดของพวกมันไปแล้ว และการถือเศษลูกโป่งที่แตก จะยิ่งทำให้พวกมันโกรธหนักกว่าเดิม เพราะถึงแม้ว่าลูกโป่งพวกนี้มันจะแตกตั้งแต่แรกแล้วก็เถอะ แต่พวก Partygoers จะคิดว่าคุณนั่นแหละที่เป็นคนทำให้ลูกโป่งแตก และในด่านนี้นะจะมีแก๊สที่ถูกปล่อยออกมาเป็นระยะระยะแบบไม่ทราบแหล่งที่มา เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้จงอย่าสูดดมแก๊สเหล่านี้เป็นอันขาด เพราะมันจะเปลี่ยนร่างกายของคุณให้กลายเป็นพวกมัน The Party Goer ถ้าคุณเห็นลูกโป่งที่ยังไม่แตก อย่าเข้าไปใกล้ และอย่าทำลูกโป่งนั้นแตกเป็นอันขาด และถ้าคุณเจอกับอาวุธต่างๆ อย่างเช่นปืน อาวุธเหล่านั้นจะเป็นแค่อุปกรณ์ประกอบฉากปลอมๆเท่านั้นครับ มันจะเป็นพวกปืนที่เวลายิงแล้ว มันจะมีคอนเฟตตี้หรือว่าเสาธงที่เขียนว่าปั้งออกมา ถ้าคุณยิงปืนพวกนี้ มันก็จะยิ่งดึงดูดความสนใจจากอันตรายรอบตัวคุณให้มากขึ้น และภายในด่านคุณสามารถที่จะพบเจอกับข้อความที่ถูกขีดเขียนตามกำแพง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือจากพวก Partygoers นั่นแหละ และยิ่งคุณเดินเข้าไปยังโถงทางเดินลึกขึ้นเท่าไหร่ ข้อความเหล่านี้ก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งตัวอย่างของข้อความพวกนี้ก็อย่างเช่น นายลืมวันเกิดของพวกเรา และทำไมนายถึงไม่มาล่ะ แหมที่แท้ก็เป็น Entity ขี้งอนนี่เอง และยิ่งคุณเดินลึกเข้าไปมากเท่าไหร่ โถงทางเดินก็จะยิ่งมืดลงเท่านั้น และถ้ามันมืดสนิทเมื่อไหร่ จงอย่าเปิดไฟ ไม่อย่างนั้น ทันทีที่คุณเปิดไฟขึ้นมา คุณจะถูกล้อมด้วยฝูง Partygoers รอบตัวคุณครับ Partygoers เราพูดถึงเจ้า Entity ตัวนี้มาหลายรอบมากๆแล้วในคลิปนี้ มันคือตัวอะไรกันแน่ และจริงๆแล้วมันต้องการอะไรจากเรากันนะ เรามาทำความรู้จักกับมันกัน The Partygoers จะมีลักษณะคล้ายสิ่งมีชีวิตเดินสองเท้าตัวสูง มีผิวหนังที่หยาบกร้านคล้ายหนังของสัตว์ ซึ่งโดยปกติแล้ว ตัวของมันจะมีโทนสีเหลืองขุ่น ใบหน้าของมันจะมีลักษณะเหมือนถูกวาดเป็นรูปดวงตายาวๆ และริมฝีปากยิ้มแบบการ์ตูน ซึ่งสีของใบหน้ามันจะดูคล้ายกับเลือดของมนุษย์ Partygoers จะมีสติปัญญาที่ชาญฉลาดอย่างมาก พวกมันสามารถใช้งานเครื่องจักรที่มีความซับซ้อนได้ และสามารถไล่ล่าเหยื่อทั่วทาง Backroom ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Partygoers จะไม่ค่อยไปไหนมาไหนเพียงตัวเดียว พวกมันมักจะไล่ล่าเป็นกลุ่มมากกว่าครับ วิธีที่ Partygoers ใช้ในการล่าเหยื่อ ก็คือพวกมันเนี่ยจะซ่อนอยู่ตามเงามืด ดักซุ่มรอเหยื่อผ่านมา จากนั้นพวกมันจะเริ่มร้องเพลงกล่อมเด็ก ซึ่งจะมีผลทำให้เหยื่อรู้สึกเหนื่อยและชาตามตัว ก่อนที่ Partygoers จะวิ่งด้วยความรวดเร็วไปหาเหยื่อของมัน โดยปกติแล้วนะครับ การโจมตีแบบนี้จะใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที เพราะมันไม่ชอบปล่อยให้การไล่ล่ายืดเยื้อ พวกมันสามารถวิ่งติดต่อกันได้เพียง สามสิบ วินาทีเท่านั้น ก่อนที่จะเหนื่อยและเปิดโอกาสให้เหยื่อหลบหนีได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นหาก Partygoers ไม่สามารถสังหารหรือกลายร่างเหยื่อภายใน สามสิบ วินาที มันจะหยุดล่าและถือว่าการล่าครั้งนี้ล้มเหลว และนี่คือสาเหตุที่มันออกล่ากันเป็นกลุ่มครับ โดยมันจะใช้วิธีดักซุ่มตามจุดต่างๆ และเมื่อเหยื่อวิ่งหนี Partygoer ตัวแรก ตัวที่สองก็พร้อมจะกระโจนออกมาเพื่อไล่จับเหยื่อต่อ หรือไม่พวกมันก็อาจจะไปดักรอเหยื่อที่หน้าทางออกเลยก็ได้นะ ซึ่งวิธีนี้นะครับจะช่วยเพิ่มโอกาสในการจับเหยื่อได้อย่างมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ Partygoers ยังสามารถที่จะสร้างที่กำบังได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นหากคุณพบเห็นกองเฟอร์นิเจอร์ที่วางทับถมกัน ก็ให้ระวังตัวไว้ด้วยนะ และอีกวิธีที่ Partygoers ใช้ล่อลวงเหยื่อ ก็คือมันจะวางน้ำอัลมอนด์ไว้ใกล้ๆกับจุดที่มันดักซุ่มอยู่ เพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อ ถ้าคุณก้มเก็บเมื่อไหร่แล้วก็ <laughs> ระวังหลังให้ดีครับ และอย่างที่เคยบอกไปนะ Partygoers มีความสามารถในการ noclip ด้วย ซึ่งผู้พเนจรที่รอดชีวิตจากพวกมัน ก็ได้เล่าว่าบางครั้งมันก็จะใช้ความสามารถนี้เพื่อช่วยในการล่าเหยื่ออีกด้วยนะ เรียกว่าโกงใช้ได้ แถมยังมีอีกหลายตัวด้วย แต่ก็ยังโชคดีนะ ที่เจ้าพวก Partygoers จะล่าเหยื่อในเฉพาะด่านที่ใกล้ๆกับบ้านเกิดของพวกมันเท่านั้น นั่นก็คือด่านที่มีทางเข้าออกไปยัง Level Fun นั่นเอง เรามาเจาะลึกถึงลักษณะทางกายภาพของ Partygoers กันดีกว่า Partygoers นะครับ จะมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างมาก โดยเฉพาะปลายแขนทั้งสองข้างของมัน ที่มีลักษณะเป็นรูกลวง และภายในรูนั้นถูกปกคลุมไปด้วยฟันคล้ายตะขอมากมาย ซึ่ง Partygoers จะใช้ฟันเหล่านี้ในการจับตัวเหยื่อและกลายร่างของพวกเขาในเวลาต่อมา เหยื่อที่จะพยายามสลัดตัวจากฟันของมัน จะทำให้เนื้อของพวกเขาในบริเวณนั้นฉีกขาด และทำให้เลือดไหลออกมาอย่างมาก และหลังจากที่ Partygoers ฝังเขี้ยวของมันได้ประมาณ สิบ วินาที มันก็จะปล่อยเหยื่อและหนีไปครับ นี่ไม่ใช่สัญญาณของการรอดชีวิตของเหยื่อนะ แต่เป็นสัญญาณของการกลายร่างขั้นต้นต่างหาก พิษจากฟันของ Partygoers จะเข้าสู่กระแสเลือดของเหยื่อ และกระบวนการการกลายร่างจะเริ่มจากจุดที่โดนฝังเขี้ยวก่อน ซึ่งหากจุดที่เหยื่อโดนฝังเขี้ยวเป็นช่วงแขนขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เลือดหยุดไหลเวียนไปที่มือของพวกเขา แขนของเขาจะเริ่มชา กระดูกบริเวณแขนจะเริ่มละลาย สร้างความเจ็บปวดอย่างมาก และทำให้แขนทั้งสองข้างไม่สามารถใช้การได้ มือของพวกเขาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำและหลุดออกในที่สุด แขนของพวกเขาจะค่อยๆกลายสภาพ คมเขี้ยวคล้ายตะขอจะงอกออกมาจากด้านในของแขน ใบหน้าของเหยื่อจะค่อยๆลอกออก คล้ายกับถูกไฟคลอก ผมจะค่อยๆร่วง กล้ามเนื้อส่วนบนของร่างกายจะเปลี่ยนรูปร่าง คล้ายถุงกระดาษ ผิวหนังทั่วตัวหลุดลอกออก เลือดที่ไหลนองทั่วใบหน้า จะค่อยๆก่อตัวกลายเป็นใบหน้าที่ยิ้มแย้ม สีแดงฉาน ทุกอย่างยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในกระบวนการสุดท้ายของการกลายร่าง กล้ามเนื้อของเหยื่อจะค่อยๆแห้งและหดเล็กลง สารพิษของ Partygoers จะส่งผลต่อสมองของเหยื่อ ทำให้สติปัญญาของพวกเขาเพิ่มมากขึ้น รังเกียจสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ทุกชนิด และสูญเสียความทรงจำทั้งหมดที่ผ่านมา เมื่อถึงจุดนี้ เหยื่อจะไม่สามารถสื่อสารกับมนุษย์คนอื่นๆได้อีกต่อไป สติสัมปชัญญะของพวกเขาจะถูกเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง สารอะดรีนาลีนจะเริ่มหลั่ง และพุ่งพล่านภายในกระแสเลือด แขนและขาของเหยื่อจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง และถือเป็นการกลายสภาพเป็น Partygoers อย่างสมบูรณ์ครับ และหากคุณโดน Partygoers กัดขึ้นมา จะต้องทำยังไงเพื่อเอาชีวิตรอดกันนะ หลังจากที่โดนกัดนะครับ คุณจะมีเวลาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ นาที ในการจัดการกับบาดแผลก่อนที่จะถูกกลายร่างโดยสมบูรณ์ โดยใน ห้า นาทีแรกเนี่ย คุณจะต้องใช้น้ำอัลมอนด์จำนวนมาก เพื่อชำระล้างบาดแผลที่ถูกกัดให้สะอาด ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องสูญเสียอะไรเลยในร่างกาย นอกจากน้ำอัลมอนด์หลายลิตรเท่านั้น แต่ถ้าหากคุณเกิดไม่สามารถหาน้ำอัลมอนด์จำนวนมากได้ หรือเวลาผ่านไปเกิน ห้า นาทีแรกแล้ว สิ่งเดียวที่คุณทำได้ ก็คือการตัดแขนตัดขาที่โดนกัดทิ้งเท่านั้นครับ แล้วเราจะเอาตัวรอดจากมันได้ยังไงบ้าง เพื่อไม่ให้โดนมันกัดตั้งแต่แรก สัญญาณแรกที่คุณควรหลีกเลี่ยงนะครับ ก็คืออาวุธหรือว่าน้ำอัลมอนด์ที่วางอยู่บนพื้นอย่างโดดเด่น บริเวณอาณาเขตของ Partygoers ร้อยทั้งร้อยนะครับ มันคือเหยื่อล่อแน่นอน หากคุณได้ยินเสียงแหบพร่าพยายามพูดคุยกับคุณแบบหลบๆซ่อนๆ อย่าตอบกลับ หากคุณเห็นสิ่งของจัดวางเรียงกันคล้ายที่กำบัง จงหันหลังกลับแล้ววิ่งออกห่างทันที หากคุณได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กจากทิศทางไหนก็ตาม จงตั้งสติให้มั่น และวิ่งไปอีกทาง การดื่มคาเฟอีน และการฉีดอะดรีนาลีน อาจช่วยฟื้นสติของคุณจากเสียงเพลงกล่อมเด็กได้ หากคุณโดนไล่ล่าจาก Partygoers อย่าพยายามวิ่งหนี นอกจากว่าคุณจะห่างออกไปอย่างน้อย หนึ่งร้อย เมตรจากตัวมัน เพราะไม่อย่างนั้นมันสามารถไล่ตามคุณทันได้อย่างแน่นอน สิ่งที่คุณควรทำหากโดนไล่ล่า นั่นก็คือการปัดป้องหรือสร้างบาดแผลแก่แขนของพวกมัน และพยายามป้องกันแขนของคุณไปด้วย ระหว่างนี้ให้ถอยหลังไปเรื่อยๆ เพื่อให้ Partygoers เดินไล่ตามมา เมื่อมันเริ่มเคลื่อนไหวช้าลง จงวิ่งหนีไปอีกทิศทางหนึ่งให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ พร้อมทั้งเก็บไม้เก็บมือของคุณด้วย อย่าเหวี่ยงมือไปด้านหลัง เพราะ Partygoers อาจสามารถถึงตัวคุณผ่านแขนของคุณได้ จงเอามือปิดหน้าและวิ่งออกไปจากพื้นที่นี้ซะ และนอกจาก Partygoers นะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่ง Entity ประจำ Level Fun ที่ผมไม่ค่อยเห็นคนพูดถึงกันสักเท่าไหร่ นั่นก็คือ Party Host ที่ผมเคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะ จริงๆแล้วเจ้าพวก Party Host มันคืออะไรกันแน่นะ Party Host นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ มันจะมีดวงตาที่เหี่ยวเฉาและใหญ่โต รอบดวงตาของมันจะรายล้อมไปด้วยเทียนวันเกิด และพวกมันนะครับดูเหมือนว่าจะสามารถสื่อสารผ่านทางโทรจิตกับพวก Partygoers ที่อยู่ในรัศมีโดยรอบได้ และมีทฤษฎีว่าพวกมันสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ผ่านดวงตาของพวก Partygoers ได้ด้วย พวกมันสามารถแก้ไขข้อมูลดิจิตอลได้ และมีความชาญฉลาดที่สูงกว่ามนุษย์ทั่วไป แต่ด้วยความที่มันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ Party Host จึงต้องได้รับการปกป้องจาก Partygoers ส่วนหนึ่ง รอบๆตัวมันอีกที ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยแหละครับคือตัวการที่เข้าไปแก้ไขฐานข้อมูลของกลุ่มเมกโดยความสามารถของมัน มันจะใช้คำล่อลวงที่ดูสมจริงและน่าเชื่อถือ เพื่อหลอกให้เหยื่อออกจากพื้นที่ปลอดภัยไปหาพวกมัน สิ่งที่จะสามารถบอกได้ว่าเนื้อหาที่คุณอ่านในฐานข้อมูลถูกเปลี่ยนแปลงไป ก็คือการพูดคุยแบบตัวต่อตัวกับคนอื่นเท่านั้น เพราะคุณแทบจะไม่สามารถจับสังเกตได้เลยว่า หน้าไหนของฐานข้อมูลถูก Party Host ดัดแปลงไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Level Fun แล้วก็เจ้า Partygoers พอจะเข้าใจกันไหมว่าทำไมมันถึงเป็นด่านและ Entity ที่มีทั้งคนรักและคนเกลียด ซึ่งอันนี้มันก็ไม่มีถูกผิดนะ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของแต่ละคนเลย แต่ถ้าถามถึงความเห็นของผมนะ ส่วนตัวผมรู้สึก ห้าสิบห้าสิบ กับตัว Level Fun แล้วก็ Partygoers คือจริงๆ คอนเซปต์ของ Level Fun กับ Partygoers เนี่ย มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจ และเพิ่มมิติใหม่ๆ ให้กับ lore ของจักรวาล Backroom แต่พวก Partygoers มันอาจจะดูโกงไปสักหน่อยในจักรวาลนี้ แล้วก็ด้วยความสามารถในการแก้ไขหน้าเพจต่างๆ ได้เนี่ยแหละ ที่อาจจะทำให้ผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นตัวเปิดทางให้มีการ vandalize หรือว่าทำลายงานเขียนคนอื่น เยอะขึ้น แล้วก็สามารถเอา lore เรื่องของ Partygoers มาอ้างได้ง่าย ๆ อะไรแบบนี้ แต่นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าช่วงที่ Level Fun มันเป็นที่นิยมใหม่ๆเนี่ย พวกเว็บไซต์ Backroom ต่างๆ มันเละเทะขนาดไหน เพราะว่าช่วงนั้นผมยังไม่ได้ตาม Backroom ขนาดนั้นนะ แต่ก็สัมผัสได้ว่ามันก็น่าจะประมาณหนึ่งเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นสาเหตุที่ณปัจจุบันข้อมูลที่ผมเล่าทั้งหมดแทบจะหายไปจากหน้าเว็บหมดแล้วนะ หาอ่านไม่ได้แล้ว มันจะกลายเป็น Level Fun แล้วก็ Partygoers อีกรูปแบบหนึ่งไปเลย ซึ่งเดี๋ยวไว้ผมเล่าให้ฟังทีหลังอีกทีแล้วกันนะ และนอกจากเรื่องราวของ Level Fun กับ Partygoers แล้ว มันยังมีเรื่องราวที่หลงเหลืออยู่อีก เรื่องราวของขั้วตรงข้ามกับความสนุกสนาน เรื่องราวของการต่อสู้ การสูญเสีย และการสูญพันธุ์ เจอกันคลิปหน้า The Party Poopers และ The Fun Wars ครับ และช่วงนี้นะเรากำลังจัดกิจกรรมสร้างด่าน Backroom ของตัวเองกันด้วย ใครที่สนใจร่วมสนุกก็สามารถเข้าไปดูกฎกติกากันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ และถ้าใครสนใจอยากส่งผลงาน fan art นะ ก็สามารถเข้า Discord HambyBear Community ได้เลยนะครับ ข้างใน Discord ของพวกเราเนี่ยก็จะมีพื้นที่ให้เข้ามาพูดคุยเล่นกัน แล้วก็สามารถที่จะส่งงานเขียนรวมไปถึง fan art ของตัวเองอวดเพื่อนๆได้ด้วยนะ มาพูดคุยกันเยอะนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งหมดแล้วครับ